วันนี้นะฮะเราก็เอาหนูนะฮะไปสต็อกนะครับที่ ห้องเย็นนะฮะที่ ขอนแก่นอีกรอบนึงนะครับ วันนี้ก็นี่ฮะ นี่ครับนี่ครับเต็มเลยฮะนี่ครับก็ เต็มหมดนะครับในห้องนี้ฮะเพราะว่าถ้าใส่ข้างหลังไปเพราะนี่ห้องมันเย็นมันฟิตแล้วครับ มันจะมีปัญหาเราก็ใส่นี่ครับ นี่มัน500กิโลนะฮะนี่500กิโลนะครับเต็มเลยนะครับ นี่ ไม่พอนะครับมาดูนี่อีกครับนี่ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหนูที่เราแพ็คไว้นะครับแพ็คไว้ตามไซส์นะครับ ตามไซส์นะครับ ตามไซส์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ เราแพ็คตามไซส์นะครับ ตามขนาด แล้วเราก็จะเอาไปส่งนะครับ ที่ห้องเย็นครับเอา ไปกันเลย เอาคุณพร้อมยัง
พร้อมครับ
คุณพร้อมยัง
พร้อมครับผม
โอเคหันมาหน้านี่หน่อยครับ พร้อมยังคุณ พร้อมยัง
พร้อมครับ
โอเค ไปลุย go
จะตายแล้วครับ
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง